มาสู่เนื้อหาในช่วงที่สองนะครับ ในคลิปที่สองของบทที่ห้านะครับ ก็คือการทำ เอช ไอ ดี นะครับ การทำ เอช ไอ ดี คืออะไรนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมทำการเขียนโปรแกรมนะครับ เข้าไปในตัว MicroController ของผมแล้วนะครับ ให้เป็นคีย์บอร์ดนะครับ โดยทำการ กดตัวอักษรนะครับ W นะครับ ทุกๆครึ่งวินาทีนะครับ เหมือนผมต่อสาย ยู เอส บี คีย์บอร์ดเข้าที่เครื่องคอมของผมนะครับ ตอนนี้ที่เครื่องคอมของผมที่ปลายทางของสาย ยู เอส บี เส้นนี้ก็ต่อกับเครื่องคอมนะครับ นะครับอ่ะผมลองเสียบดูเลยนะครับ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมไม่ได้กดอะไรที่คีย์บอร์ดผมนะครับ ตัว MicroController นะครับทำการกดคีย์บอร์ดนะครับ เหมือนกดคีย์บอร์ดครับ ส่งตัวอักษร W ขึ้นไปที่สาย ยู เอส บี ของผมนะครับ แล้วก็มาแสดงผลที่ ที่หน้าจอเห็นไหมครับ อันนี้ผมเปิด Microsoft Word ทิ้งไว้นะครับ เป็นแบบนี้ครับ มันก็จะกด W W อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ทุกๆ ครึ่งวินาทีนะครับ อันนี้คือการทำฮิตนะครับ ในส่วนของคีย์บอร์ดนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมทำการ อัปโหลดโปรแกรมนะครับ เข้าไปครับทำฮิตเหมือนกันครับ แต่เป็นการ ควบคุมเมาส์นะครับ ก็เหมือนกับว่าผมมีเมาส์อยู่หนึ่งตัวนั่นเองครับ เสียบเข้าไปในสาย ยู เอส บี เส้นเดียวกันนะครับนะครับ อันนี้ cursor เมาส์ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ดูนะครับ ถ้าผมเสียบเข้าไปนะครับ ผลที่ได้เป็นยังไงครับ ตอนนี้มือผมไม่ได้จับอะไรที่เมาส์เลยนะครับ เห็น cursor เมาส์ผมไหมครับ มันจะเลื่อนมาทางขวานะครับ ทีละหนึ่งจุดนะครับ เป็นแบบนี้ครับ นะครับ อันนี้คือการทำคีย์อ่าฮิตที่เป็นคีย์บอร์ดกับเมาส์นะครับ ปัญหาเกิดครับ สมมุติว่ายกเคสของคีย์บอร์ดก่อนละกัน สมมุติว่าผมเสียบคีย์บอร์ด แล้วผมอัปโหลดตัวโปรแกรมลงไปนะครับ แล้ว ตัวมันนะครับก็ทำการโยนค่า W นะครับ กด W ขึ้นมาที่สาย ยู เอส บี ผมอยู่ตลอดเวลานะครับ ผมก็ไม่สามารถที่จะ โปรแกรม ของผมต่อได้ครับ ดูนะครับ ผมเปลี่ยนมาเป็น Arduino ไอ ดี อี นะครับ ผมจะเขียนโปรแกรมผมก็เขียนไม่ได้แน่ๆครับ เห็นไหมครับ มันจะมีตัว W คอยพิมพ์อยู่ตลอดเวลาครับ อย่างเงี้ยครับ หรือเป็นเมาส์ก็ได้ครับ เมาส์ cursor ผมก็จะเลื่อนอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่สามารถที่จะทำงานอะไรได้เลยครับ ถึงแม้ว่าทำงานได้อัปโหลดไปก็มีปัญหาครับ ตัว output ตัวเนี้ยก็จะฟ้องว่าข้อมูลที่อัปโหลดลงไปครับ มันชนกันกับไอตัว W ที่ถูกป้อนขึ้นมาเหมือนกันครับ มันจะขึ้นเป็นตัว คำเตือนตัวสีแดงๆตรงนี้นะครับ บอกว่า upload fail ครับ คืออัปโหลดไม่สำเร็จนั่นเองครับนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปัญหานะครับ ระหว่างการพัฒนาโปรแกรมของเรานะครับนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าเราจะต้องหยุดการทำงานของมันนะครับ โดยให้มันเข้าสู่ในโหมดของ Bootloader ครับ วิธีการนะครับหยุดการทำงานนะครับ ก็คือดับเบิลคลิกตรงปุ่ม Reset ตรงนี้ครับ ดูนะครับ มันจะขึ้น แอล อี ดี สี สามสีครับเรื่อยๆแบบนี้ครับ พร้อมกันทั้งนะครับ ตัดขาดสาย ยู เอส บี ออกจากตัวคอมพิวเตอร์ให้เรานะครับ สังเกตว่าตัวหนังสือตรงนี้กลายเป็นตัวบางทันทีเลยเห็นไหมครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าตัว Arduino ไอ ดี อี เนี่ยมองไม่เห็นตัวบอร์ดตัวนี้แล้วครับ เห็นไหมครับนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะทำยังไงต่อครับ ที่จะอัปโหลดตัวโปรแกรมตัวใหม่นะครับ เข้าตัว MicroController ของเรานะครับ ก็ให้กดเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ทีเดียวนะครับ ตัว แอล อี ดี จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ หมายถึงว่าเป็นสถานะพร้อมที่จะอัปโหลดโปรแกรมตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ สมมุติว่าเราอัปโหลดโปรแกรมตัวนี้เข้าไปก็สามารถทำได้ หรือเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น แอล อี ดี กระพริบติดดับที่ขา สิบสาม นะครับ ตัว Blink นะครับ เดี๋ยวผมลองอัปโหลดตัวนี้เข้าไปแล้วกันนะครับ สมมุติว่าเป็นโปรแกรมตัวใหม่ที่เราพัฒนาต่อแล้วเราต้องการที่จะอัปโหลดเข้าไปในตัว MicroController ของเรานะครับ เราก็อัปโหลดเข้าไปได้ครับ เป็นแบบนี้ครับ พอกดให้ขึ้น แอล อี ดี สีเขียวแล้วเนี่ย ตัวหนังสือตรงเนี้ยนะครับ ก็จะกลายเป็นตัวหนานะครับ ก็หมายความว่าตัว MicroController นะครับ มองเห็นตัวบอร์ดตัวนี้แล้วนะครับตัว Arduino ไอ ดี อี นะครับ มองเห็น MicroController ตัวนี้แล้วนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะอัปโหลดข้อมูลลงไปด้วยครับ เนี่ยครับ มันจะสว่างวาบหนึ่งทีเนี่ยแปลว่า done แล้วนะครับ ถ้าขึ้น done uploading แบบนี้นะครับนะครับ ตัว แอล อี ดี ก็จะกลับไปเป็นแดงเหลืองเขียวเหมือนเออแดงน้ำเงินเขียวเหมือนเดิมนะครับ ให้ทำการถอด ยู เอส บี นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ครับ เพียงเท่านี้นะครับ โปรแกรมนะครับที่เราอัปโหลดไปนะครับ ล่าสุดก็จะทำงานตามปกติ อันนี้คือวิธีการนะครับแก้ไขนะครับ ในกรณีที่ตัว MicroController นะครับทำพฤติกรรมที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับ เราก็สามารถที่จะ pause มันได้นะครับ แล้วก็รีโปรแกรมเข้าไปใหม่ได้นะครับ อันนี้นะครับก็มีประโยชน์มากสำหรับบทนี้นะครับ เพราะว่าเราอ่ะจะต้องยุ่งกับคีย์บอร์ดกับเมาส์ที่อยู่บนจอคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ